บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสาติงปัญจ มเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนเตภควันตังทัสนายภิกขุสังขัญจาอัทโคจตุนังสุทาวสกา อิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาติงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังขัญจายันนูนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยถาปินามภลวาปุริโสสมันชิตังวาพาหัง ปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตไวกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสมหาสมโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมมหาอิมังธัมมาสมยังทกิตาเยวะปรชิตาสังขันติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสตตราภิกขโวสมาทหังสุขิตังอัตโนชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิขเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส เคตวาคีรังเคตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจามเมชาเตจรันเตสุทาวิมาลาจขุมตาสุทันตา สุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกกิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัทโคภควาภิกขุมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังขัญจา เยปิเต ภิกขเวหิสุอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมเปภควันตานังเยตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปจัตโสสุงภควาเอตาทโวจา สิโลกามโนกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสันธมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปีรวัตเวตโตมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเยเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสปาพุตาหุงตันจะสัพพังอภิญญายววกิตวานจากุมาตโตอมันตเยสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิตสามิคิราหิอนุปุพโสสตาสหัสสาวยักขาภุมมากเปรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจะสหัสสะหิมวตายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชกาหิโกเวปุลลสานิเวสนังปิโยนังสตสหัสสังยคานังปริปูปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาตตารัตโทปสาสติกันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตารัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัโททักขิเนนะวิรุณหะโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถันละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสากุวัญจานิกาสถามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกัมมาเสโตจากกินโนคันทุนิคันทุจปนาโทปมัญโยตะ เทวสุโตจมาตลีจิตตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูบัญจสิโคเจวติมพรุสุริยวัชสาเอติจันเยจราชโนคันทภาสหาราชุพิโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตชากากัมภรสตาราคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารธาจาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยนาคาราเคสหสหรันติทิพาทิชาปะเกวิสุทธาจักขุเวหายสาเทวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาเสสุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสติอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาสุราทานเวคาสาเวปจิตติสุกิติจะมหาราโท นมุจีสหสตัญจะผลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง <coughs> มุป ทามุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตากรุณาคายิกาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขตานิปุรขิตวาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราคูวาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมากิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสุกาการุมหาอรุณาคูเวคานาสสหาอุทาตคยหาปะโมคาอาคูเทววิจักนาสทามตหาราคาชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสเตทัสเตทัสสะทากายสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเกมิยาตุสิตายามากถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลมาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวายเยนะคันชุงเยจันเยสาธิสาสหปวุฒจติมัคคิลังโอคตินมนาสวังตะเขโมคตารังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุพรหมปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโต สหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวานังสหสพมโลกานังมหาพมาพิติทเตอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทาอิสราคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจามัสโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาภิกามิปัสสกนะหสมันทิยังเอถาคณหถาพันธธาราเคนะพันธมัทุโวสัมมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกนหาเสนังอเปสเยปานินาตละมหาจาสลังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชิโกตถาโสปจุทาวเตสังกุโตสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ